สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ontherose ค่ะ งงอะสิ มาได้ยังไง เพราะว่า <laughs> เราก็นะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะทำ How to set ผมผู้ชายแบบง่ายๆนั่นเองค่ะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยโรสไม่ได้เป็นคนคิดนะคะ แต่ว่าคุณนโมค่ะ เป็นคน request ว่าทำให้หน่อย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 แบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำให้ทุกคนดูด้วยเลยนะคะ ก็คือผู้หญิงก็สามารถเซตให้แฟนได้นะคะ แล้วก็คุณผู้ชายที่เซ็ตผมไม่เป็นก็จะได้เซตเป็นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสภาพหัวที่เราเพิ่งจะตัดผมกันไปแหละ ก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งตั้งแต่ฮีให้ดิฉัน <laughs> ตัดผมให้ก็ไม่เคยไปร้านอีกเลยนะคะ ทรงอาจจะดูแปลกๆนิดนึง เพราะว่าดิฉันไม่ได้ร่ำเรียนมานะคะ อันนี้คือตัดเอง ก็คือทรงผมแต่ว่า two block ก็ไม่ two block เอาเป็นว่ามันก็ได้ทรงประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันค่ะ อย่านั่งนิ่งๆทำมาหากินด้วย อันดับแรกเลยก็คือไดร์เป่าผมค่ะทุกคนแท้ <laughs> ไดร์เป่าผมอะไรก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าให้มันแบบว่าร้อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้เซ็ตผมแล้วอยู่นะคะ
แต่ถ้ามียี่ห้อไหนดีๆก็เข้าได้นะ
ถูกต้องนะคะขอบคุณมากค่ะอ้าวสิ่งถัดไปเลยนะคะที่อาจจะต้องควรมีสำหรับคุณผู้ชายนะคะ นั่นก็คือสเปรย์เซ็ตผมนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ของเราก็เป็นของเกาหลีนะคะ เป็นแบรนด์ชาฮง เป็นสเปรย์ที่มันไม่แข็งมากนะคะ ไม่ใช่แบบว่าโห so hard อะไรแบบนี้นะคะ ได้ความเป็นธรรมชาติแต่อยู่ตัวอะไรแบบแล้วก็อีกอันนึงที่คิดว่าถ้ามีแล้วจะดีก็คือกิฟค่ะ แบบนี้นะคะ หรือจริงๆอ่ะมันจะเป็นกิฟแบนๆก็ได้นะคะทุกคน อุปกรณ์ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ที่เหลือก็คือใช้มือสางเอานะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อันดับแรกเลยก็คือถ้าใครผมไม่ได้ตรงแบบนี้นะคะ ใครผมยักโซใครผมหยิกอะไรนะคะ ก็อาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนั่นก็คือเครื่องหนีบนะคะ ก็แนะนำว่าให้หนีบให้มันตรงซะก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ของคุณน้ำโมเนี่ยผมเขาก็เคยตรง <laughs> อดีตเคยตรงปัจจุบันไม่เป็นทรงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีสเปรย์เซ็ตผมก็ไม่เป็นไรนะ ก็ใช้ไดร์นะคะ ในจังหวะที่มันร้อนร้อนซะหน่อยนะคะ ยกยกอย่างนี้นะคะ ยกไปข้างหลังแล้วก็ไดร์ไดร์ให้มันอยู่ก่อนแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิด นี่ค่ะ ระวังจี่นะทุกคน
โหร้อนอะ
อ่ะนี่มันก็จะยกยกนิดนึงเห็นปะทุกคนนี่ให้ดูมันก็จะยกยกแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะทุกคน ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน ยกลูดไปข้างหลังนะทุกคน มันก็จะร้อนๆนิดนึงนะ อ่ะ ใครที่มันไม่ค่อยแหวกก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราจะยกโคนนะคะ สิ่งที่ยากที่สุดคือการทำมือค่ะ การทำแบบจับจับเข้าไปแบบ <laughs> ให้มันโค้งแบบนี้ทุกคน จับเข้าไปนะคะ เอาหันข้างสิ อึ๊บ นี่เห็นปะมันจะเป็นการจับนะคะ แล้วเหมือนยกขึ้นนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ดึงไปข้างหลังแบบนี้นะ คือเราแค่ยกเข้าไปแล้วก็เหมือนยกโคนเขาขึ้นนะคะ เอาหันหน้า <laughs> ยกเข้าไปแล้วก็ยกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จี่เข้าไป
ร้อน
มันก็ต้องร้อนไม่งั้นมันไม่อยู่ แล้วเราก็ยกค้างไว้ก่อนนะคะ รอให้มันเย็นเนาะเนี่ยมันก็จะอยู่ทรงให้เรา ประมาณหนึ่ง ก็คือจริงๆถ้าจะเอาแค่ยกโคนอะทำแค่เนี้ยมันก็อยู่ได้นะทุกคน ทำแค่แบบว่าแค่เนี้ย เนี่ยคืออย่างเงี้ยมันก็ยกโคนแล้วเห็นไหมมันก็จะยกโคนแล้วประมาณหนึ่ง ถ้าใครสะดวกแค่นี้ก็แค่นี้ ไม่ใครไม่มีสเปรย์ก็ไม่ต้องฉีดก็ได้ แต่ว่ามันก็แค่จะไม่ค่อยอยู่ทรงนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่มีสเปรย์เนาะก็แนะนำว่าให้อัดสเปรย์บริเวณนี้นิดนึง เวลาที่ฉีดเราก็ปิดแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ฉีดฟึดๆแบบไกลๆนะ ไม่ต้องฉีดใกล้นะทุกคน แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ทุกคนที่จะยกโคนได้นั่นก็คือใช้กิ๊บแบบนี้นั่นเอง นี่ติ๊ดม ใช้กิ๊บแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ฉีดสเปรย์เข้าไป เราอ้าแบบนี้ก่อนนะ แล้วเราก็ฉีด ฟิต ฟิต ฉีดเข้าไปแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอามาหนีบตรงโคนนะคะ หนีบแบบนี้โคนมันก็จะยกเห็นไหมทุกคน ก็หนีบทิ้งไว้แบบนี้นะคะ จะทำอีกสักอันนึงเพื่อที่จะให้มันอยู่ แบบหลายๆชั้นก็สามารถเห็นไหม ความยกกระบังหน้ากระบังใจ เราก็จะติดไปแบบนี้ก่อนนะคะ พอมันเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาน้องกิฟออก เราก็จะได้ทรงที่ยกโคนแล้วนะคะ รวดเร็วทันใจเวอร์ อ่ะ สมมติว่าอันนี้ได้แล้วนะทุกคน เราก็เอาน้องกิฟเขาออกนะคะ ชึบ ชึบ อ่ะ สมมติว่ามันยกโคนแบบนี้แล้วใช่ไหมทุกคน แล้วเราอยากให้มันเซตอยู่ทั้งวันแบบนี้ใช่ปะ เราก็แค่อัดสเปรย์นะคะ วิธีอัดสเปรย์เลยก็คือให้เราเนี่ยจับทุกช่อที่เราอยากให้มันเป็นนะคะ กรีดไป อยากให้มันไปอยู่ตรงไหนก็กรีดไป นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดให้ดูเนาะ อ่ะ เอามือปิด จริงๆต้องปิดขึ้นไปที่หน้าผากเลย แล้วเราก็เซตนะคะว่าเราอยากให้ผมมันอยู่เป็นทรงแบบไหนนะคะ เป็นประมาณนี้อ่ะลดได้แหละ ฉีดไกลๆนะคะ ระยะหนึ่งเลยนะ ออกมาไกลๆแล้วก็ฉีด ก่อนที่มันจะแห้งเนี่ยก็สามารถจัดได้อีกหน่อยหนึ่งด้วยนะทุกคน ไหน เอามือออกสิ กดแสดงเชียวมันก็จะอยู่ทรงแบบนี้ทุกคนพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกาะกันเป็นแผงเล็กๆเบาๆ แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าแข็งจนดูไม่เป็นธรรมชาตินะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิธีเซ็ตยกโคนแบบง่ายๆนะสำหรับใครที่แบบเอออยากจะแบบยกโคนยกใจเป็นชายไทยเกาหลีหนึ่ง <laughs> ก็สามารถไปทำตามกันได้ ถ้าใครที่แบบอยากเซ็ตผมแบบแนวๆแบบพี่แจ็คสันหวังนะคะ ก็สามารถที่จะแบบเหมือนแหวกแหวกข้างๆนี้เนาะแล้วก็ใช้ไดร์เป่าเหมือนเดิมแหวกมา แล้วก็เอาสเปรย์ฉีดอัดก็ได้ทรงพี่แจ็คสันหวังแล้วนะคะ แต่อันนี้เนี่ยก็คือ Everydaylook นะคะ ยกโคนแบบไปข้างนอกใช้ชีวิตประจำวันเราก็ไม่ต้องเวอร์วังมากก็ได้นะคะ ง่ายมากทุกคน เอาเป็นว่าขอจบคลิปการทำ How to ยกโคนผมของคุณผู้ชายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครที่อยากให้นโมเข้ามาวุ่นวายแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย